รถไฟฟ้าเนี่ยทุกวันนี้จำเป็นหรือยังครับ
ส่วนตัวชอบนะเพราะว่าเป็นคนชอบความเร็วค่ะ
อ่าให้คิดว่าเฉลี่ยค่าน้ำมันของพี่เดือนนึงเนี่ยอยู่เท่าไหร่
ทาง ครับค่อนข้างไกล
คุณพลอยคิดว่าไงคะคุณพลอย
ก็สักประมาณ 25,000แล้วกันครับ
อ่า
อ่า
35,000 35,000
35,000แล้วเฮีย
ผมตีให้วีคละหมื่นแล้วณวันเนี้ย
อืม
เปลี่ยนเลยดีไหม
ค่ะ
สำหรับผม
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียนะครับสวัสดีครับทุกคนครับผมช่วยคิดนิดนึง
สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ
ใน EP นี้ในเทปนี้นะครับผมเราก็จะพูดถึงเรื่องรถน้ำมันหรือรถ
คิดอะไรดี
EV
ค่ะ
มีสองฝั่งสองฝ่ายหลายความคิดขิงกันอยู่เละ
ใช
ใช่เย่อะมาก
ถูกต้องรถไฟฟ้าเนี่ยทุกวันนี้จำเป็นหรือยังครับ
อืม
ในความคิดของพอยต์ก่อนเลย
ถ้าเป็นเรื่องการใช้งานนะ
อืม
สำหรับผมนะฮะยุคนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะด้วยเรื่องถึงพวกมอเตอร์ที่มีคุณภาพ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากจะแนะนำน้องๆนะครับถ้า จะไปใช้รถไฟฟ้า
ครับ
อืม
ที่มีอัตราเร่งสูงๆเนี่ยเทียบเท่ากับรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยผมว่ามันก็ราคาคุ้มค่านะ
อืม อืม
อืม
จ่ายจ่ายถูกแต่ได้อัตราเร่งสูงๆ
อื
ก็ล้านกว่าบาท
ก็โอเค
ม
แล้วอย่างน้องน้ำหวานเนี่ยน้องเล็กของเราในกลุ่มวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่ายังไงบ้างครับ
จำเป็นนะคะเพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่
อืม
อยู่ในกรุงเทพมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนใน
อืม
อืม
ปัจจุบันใช่เพราะว่าเป็นชีวิตที่รถตรงรถติดแต่ถ้าพอเราขับรถไฟฟ้าใช่ไหมคะช่วงเวลารถติดก็แบบลดน้ำมันไปได้เยอะเลย
แต่อย่างพี่เนี่ยคือพี่อะมองเรื่องความประหยัดความคุ้มค่าอย่างเดียวเลยพี่เนี่ยขับรถนะทุกวันเนี้ยกรุงเทพ
ค่ะ
อยุธยากรุงเทพระยองจันทบุรีบางทีแอบแวบนอกไปอยู่เชียงใหม่ได้ไงไม่รู้ไปอยู่อุดรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เดินทาง
ให้คิดว่าเฉลี่ยค่าน้ำมันของพี่เดือนนึงเนี่ยอยู่เท่าไหร่
ครับค่อนข้างไกล
คุณพลอยคิดว่าไงคะคุณพลอย
ก็สักประมาณ 25,000แล้วกันครับ
อ่า
อ่า
35,000 35,000
35,000แล้วเฮีย
ผมตีให้วีคละหมื่น
อันนี้ตกเฉลี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
ใช่
ใกล้เคียงจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ30,000กว่าบาทแต่ละเดือน
ใช่ครับ 30,000กว่าบาท
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพี่มองกลับเนี่ยพี่มองเรื่องความคุ้มค่าแน่นอน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราสามารถ save ได้ในระยะทางการวิ่งขนาดเนี้ย
ค่ะ
พี่คุยกับเซลล์หรือคุยกับอะไรคือพี่รู้สึกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถ save ความประหยัดของเราได้เฉลี่ยเนี่ยค่าน้ำมันของพี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่เดือนนึงประมาณ 7-8 พันเมื่อกลายเป็น EV
อ่
อ้าว
ครับ
มากกว่าครึ่งคนยุคผมเนี่ย
า
วัยใกล้เกษียณแล้วนะ
อ่า
ผมไม่เปลี่ยนละ
ครับ
ผมไม่อยากเริ่มผ่อน
อืม
ไฟแนนซ์ก็ไม่อยากให้ผมผ่อนเพราะเดี๋ยวเกิดผมมีโรคประจำตัวอะไรตายไปหนี้ศูนย์
ครับ นึกออก ครับ
คือถามว่าผมก็คงใช้น้ำมันไปก่อนจนปั๊มเขาจะเลิกกันหมดนั่นแหละ
อืม
อืม
นะครับจนหรือไม่จนค่าน้ำมันที่ผมไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้จะมีกำลังไปซื้อรถไฟฟ้านะผมก็จะหนีไปขี่มอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
ขี่อะไรที่เล็กลงใช้สื่อสารมวลชนขนส่งมวลชน รถไฟฟ้าบนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยใต้ดินอย่างเงี้ย
อ่า
เข้ามาเสริมแทนที่
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะเป็นน้ำมันเราใช้พลังงาน
ไอน้ำ ไอ
โอเค
ไอน้ำ
น้ำเติมถ่านหินอ่า
ถูกต้องแล้วก็มาเป็นน้ำมันใช่ไหมพอมาเป็นน้ำมันเสร็จปุ๊บตอนนี้เรากำลังจะปรับ
ครับ ใช่
ขยับนวัตกรรมเป็น EV
อืมเพราะไอ้นั้นในกลไก
เป็นไฟฟ้า
มันน่าจะอยู่ในรถไฟถูกไหม
ฉะนั้นเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมว่าระหว่างที่เราออกรถมาแล้วเราขับอ่ะ
ค่ะ
มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเลย
อืม
อืม
อ๋อโซลาร์
น่าสนใจอันนี้
คุณพลอยว่า
เซลล์ถูกไหมคะ
ใช่
พลอยว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราเดี๋ยวนี้ครับตามออฟฟิศต่างๆก็มีกันแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาเริ่มใช้กันแล้ว
ค่ะ
ครับ
น่าสนใจไอเดียดีมากเลยครับ
อืมไป test มายัง
ยังผมยังไม่มีโอกาส
ไป test มายัง
เคยขับแบบแวบ
ไป test มายัง
test มาแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมอืม
ๆผม รู้สึกว่ามันไปไวนิดนึง
ใช
อืม
อืม
่
แบบไม่ได้ตั้งหลักนะกดปุ๊บไปกดปุ๊บไป
อืม
หลังติดเบาะ
หลังติดเบาะเลยใช่ไหม
หลังติดเบาะเลย
มันหน่วง
เฮ้ยผมเคยใช้
ใช่ครับ แต่มันไปแบบเสียว
มัน feel เหมือนเรากดรีโมทอะกด open มันก็ไป
เมื่อก่อน
ๆ
กด
ที่
ไปเลย
ใช่แค่
ห้างหยอดเหรียญ 5
ไม่มี
แบบเหยียบ
บาทอ่ะมันเป็นรถไฟฟ้า
ล็อก
ถ้าเป็นรถน้ำมัน0 ถึง 100มันก็จะไล่จาก 20 ขึ้นไปแต่นี่มัน
ใช่ครับ
อ่า
ไปศูนย์ไปร้อยได้เลยใช่
นึกออกมันจะหน่วงอย่างนี้แล้วชอบไหม
ใช่ใช่ ส่วนตัวชอบนะเพราะว่าเป็นคนชอบความเร็วค่ะ
อ่าชอบไหมครับ
สำหรับผมนะครับถ้าใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย
ค่ะ ใช่
อืม
ประหยัด
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไป test มาแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ระหว่างรถน้ำมันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกับรถไฟฟ้าที่เรายังไม่ได้ขับในชีวิตประจำวันเราแค่ไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
test ได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันมีอารมณ์มี feeling ที่มันยังไม่คุ้นเคยชิน
อืม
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 มันยังใหม่เลยนะ
นึกออกไหมระหว่างการถอนคันเร่งกับ
ยังไม่ถูก
มันยังใหม่
เบรกยังไม่ถูกจริต
จริต ยังไม่ถูก
ใช่
มันเลยทำให้เราขับแบบ
จริต
กระชากอะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่
แต่เดี๋ยวพอคล่องก็สบายวางไปก็
ใช่
น่าจะได้น่าจะปรับ
ค่ะ
ถูกต้อง
ตัว เราพูดถึงเรื่องข้อดีกันมาประมาณหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
คิดว่ามันมีข้อด้อยไหม
หนูว่าเรื่องแบ
เหรอเออ
ตเตอรี่ ที่ชาร์จ
อืม
เออ
อ่ะ
ตอนเนี้ยผมมาเห็นส
อืม แต่มีข้อจำกัด
ใช่
ในการขับขี่
องฝั่งที่ขิงกันอยู่ในโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
อืม
ครับ
มันเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยนะการ
อ่
อืม
ซ่อม
า
อ่าใช่
อืม
อะไร
อืม
เนี่ยที่เถียงกันหนักอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ว่าควร
ค่ะ
ค่อนข้างแพง
จะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดี
อืม
แต่
เรื่อง
ค่ะ
จริงๆแล้ว
ราคา
อะไหล่รถไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนน้อยกว่ารถยนต์เยอะมากเลยนะฮะ
ครับ น้อยกว่า ครับ
รถยนต์เนี่ย200ชิ้นส่วนนะ
อ่า
ใช
ครับรวมๆแล้วประมาณโดยประมาณนะ
่
ครับ
ครับส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าไม่ถึง15-16ชิ้นหลัก
อืมอืม
สำหรับผมเนี่ยคือผมมองเรื่องของจุดบริการอย่างเดียวเลย
อืม จุดบริการด้วยและจุด
อืม
ใช่
ชาร์จไฟด้วยไหม
จุดชาร์จไฟจุดบริการอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมากกว่านี้ถึง
ที่ครับ อ่า
ค่ะ
กล้าใช้เพราะอย่างเราอะเราบอกว่าเราเป็นคนเดินทางตลอด
เป็นพวกเดินทางเรื่อยเปื่อยด้วย
ใช่เรื่อยเปื่อยมากฉะนั้นเมื่อเราไปอยู่บนเขาหรืออะไรเราก็ไม่พร้อมที่ว่าไฟฟ้าหมดแล้วเราไปไหนต่อไม่ได้อะนึกออก
ไปมันเรื่อยๆเปื่อยๆครับ
ค่ะ
ไหม
มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
<laughs> ต้องมีเวลาด้วย
ใช่ต้องมีเวลาด้วยครับ
ครับทีนี้ก็เลยมาถึงข้อสรุปว่าแล้วณวันเนี้ย
อืม
เปลี่ยนเลยดีไหม
ค่ะ
สำหรับผม
อืม
ยังไม่เปลี่ยนครับ
ครับ
ๆครับ
สำหรับหนูเหรอคะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
สำหรับพอย
ผมขออีก3 ปีผมถึงจะเปลี่ยนละกันเรื่องจุด
เออ
แล้วสำหรับเฮียฮะ
ชาร์จ
ผมยังเป็นคนติดคนยุคผมยังติดเรื่องเสียงเครื่องยนต์
อืม
อืม
มันเหมือนกับว่าหนึ่ง คือสนุกในการขับขี่ของเรา
ค่ะ
สองคือคนที่เดินอยู่ข้างทางหรือพี่แก๊ปพี่อะไรต่างๆที่วิ่งส่ง
ครับ
ยังพอได้ยินเสียงผมบ้าง
อ่า
เพราะทุกวันนี้พี่เขาก็ดูแผนที่ก็ตึ๊ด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 เขาไม่สนผมเลยผมอยู่ข้างหลังเขาแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ยินอย่างฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยเขาจะมีทีมที่เขาแต่งท่อดังเนี่ยเขาจะเขียนว่า
ครับ อืม
loud pipe save life ท่อดังรักษาชีวิต
ค่ะ
นึกออก
คนข้างๆแหวกหมดเลยรถมาดังแต่ท่อล้อไม่หมุนป้องแป้งป้องแป้งมาเนี่ยไม่เร็วหรอกนะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่คนหลบหมดเลย เพราะว่าได้ยินเสียง
ค่ะ
ครับ
แล้วมันสงัด
ว่าเปลี่ยนดีกว่านะคะเพราะมันช่วย
ฮะ
save fixed cost ในชีวิต
คือด้วยอายุของผมเนี่ยถ้าผมต้องเริ่มผ่อนรถใหม่อีกสักคันหนึ่งเนี่ยมันจะ
ค่ะ
อืม
เป็นหนี้ไปยัน60-70 แล้วทีนี้มันก็จะเรื่องใหญ่ใช่
ตอนนี้เรามีสองฝั่งกันแล้ว
อืม
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เราแยกแล้วนะสองฝั่งแล้ว
ใช่หันเครื่องหันเอ้ยเอา
อีก3 ปี
อ๋อ
3 ปี
อีก3ปีเปลี่ยนเลยยังไม่เปลี่ยน
ครับ ครับ ไฟฟ้าเองอะผมถามไฟฟ้าเองเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้พลังงานนิวเคลียร์นะ
ครับ
ยุโรปใช้พลังงานความร้อนใต้ดินบ้างใช้พลังงานนิวเคลียร์บ้าง
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
เขื่อนเขาอาจจะมีไม่พอน้ำไม่พอการสร้างเขื่อนคืออะไรคือคุณก็ต้องเอาป่าออกเพื่อจะ
ครับ
ค่ะ
กักจะขังน้ำเพื่อให้เกิดโรงงานปั่นไฟฟ้าเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าคนทั้งโลกหันมาใช้รถไฟฟ้าพร้อมกัน
อ่า
ควันพิษไม่มีเลย
ค่ะ
อืม
แต่ไฟฟ้าพอใช้หรือเปล่าอันนี้
อ่าเป็น
อืม
คือข้อสังเกต
ประเด็นที่น่าคิดนะคะใช่
อ่าถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็น่าคิด
ถูกต้องก็สุดท้ายนะครับผมก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคิดนิดนึงนะครับผม
อืม ครับ
ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะฮะใต้รายการนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับพร้อมเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอยู่ที่มือคุณครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ